นี่มันเซิร์ฟ AGHQ ที่เขาว่ากันที่มันมีสกายวอลกับบิวเทนซึ่งน่าจะมันกันอยู่นะครับวันนี้ครับวันนี้ก็อยู่กับผมเจเจสไป ที่มาดู AG เซิร์ฟ aghq.leet.cc เดี๋ยวผม IP เดี๋ยวทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับ เข้ามาแล้วจะเป็นโลโก้อย่างนี้ แล้วก็จะมีโลโก้แบบ leet.cc อย่างนี้ครับนั่นจะเป็นอย่างนี้นี่เอง เนาะ จะมีมินิเกมส่วนมินิเกมก็คือกับบิวเทนนะครับ เดี๋ยวมาเล่นสกายวอลกันเลยนะครับ รีวิวเซิร์ฟ ถ้าแพ้ก็ต้องขออภัยนะครับ น่าจะหนุกกว่าเนาะ มันมีสอง map ครับอย่างเงี้ย map เป็นทะเลทรายกับ map อย่างเงี้ย เล่นยากอยู่นะครับ ขี้เกียจพูดครับโทษที โคตรทีที่ผมไม่ได้พูดนะครับขี้เกียจ แต่ถ้าทำคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวจะใส่เพลงลงมาในคลิปให้ เพื่อไม่เบื่อนะ จะใส่เพลงลงไปในคลิปเองสกายวอลก็หนุกอยู่นะครับ ส่วนเนี้ย แต่ว่าลูกธนูจะไม่ค่อยเป็น damage นิดนึงนะ น่าจะไม่เป็น damage เลยก็ว่าได้ลูกธนูถ้ายิง พลาดแล้วนะ ซึ่งมันก็จะมีเวลาบอกเราเลยครับ เรียบร้อยครับจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้